It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ ห้าร้อยยี่สิบหก กับดิฉันชุติมาสีบำรุงสาสน์ หรือพี่ชูของพวกเราทุกคนนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่ชูได้ชวนท่านผู้ฟังพูดคุยกันถึงเรื่องของประเด็นปัญหา ซึ่งถือว่าเป็นกับดักหลายๆเรื่องที่มีผลต่อการทำงานของผู้นำในองค์กร และในสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะ ถึงเรื่องราวของผู้นำที่มีบทบาทและสร้างผลกระทบต่อองค์กรค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ พี่ชูตั้งชื่อว่า ผู้นำยุคใหม่ทำผิดอย่างไรให้ลูกทีมเชื่อมั่นค่ะ ความเชื่อหรือความคาดหวังเดิมๆที่ว่าผู้นำทำผิดไม่ได้ ทำพลาดไม่เป็น กลายเป็นโซ่ตรวนเส้นใหญ่ที่ผูกคล้องคอรัดแขนผู้นำในองค์กรมากมายค่ะ จากหมวกที่ต้องสวมใส่ไว้ จากความมั่นใจมั่นหน้าส่วนตัว หรือที่เรียกว่า ego self esteem หรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่คะ ว่าการที่ผู้นำกล้าแอ่นอกยอมรับความผิด ความพลาด ความไม่รู้ของตนเองนั้น มันก่อให้เกิด positive impact หรือผลกระทบเชิงบวกต่อองค์กรของท่านอย่างไร วันนี้พี่ชูจึงอยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือเป็นการจุดกระตุกเตือนหลายๆท่านที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้ค่ะ ความแตกต่างของ Good Leader หรือผู้นำที่ดี และ Great Leader หรือผู้นำชั้นเลิศ อยู่ที่ผู้นำคนนั้นมีความสามารถในการจัดการกับความผิดพลาดของตนเองได้อย่างไรค่ะ การเป็นแม่แบบที่ดีส่งผลมากมายนะคะ เพราะทีมงานของเราต่างล้วนเฝ้ามองพฤติกรรมของเราในฐานะผู้นำ และหากเราสามารถแสดงออกอย่างเปิดเผยเมื่อเกิดความผิดพลาด และจัดการได้อย่างเหมาะสมแล้ว ย่อมจะก่อให้เกิดการเรียนรู้ การทำตามต้นแบบ และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือ trust ค่ะ หรือความเชื่อมั่นเชื่อใจต่อตัวหัวหน้าหรือผู้นำค่ะ และหลักปฏิบัติง่ายๆที่ผู้นำทุกคนควรจะฝึกฝนไว้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ เรื่องแรกค่ะ ยอมรับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น อย่าพยายามปิดบังหรือปัดความผิดให้ผู้อื่นค่ะ ถ้าเราทำพลาดจงยอมรับและรับผิดชอบค่ะ เพื่อหาทางออกต่อไป มันง่ายกว่ากันมากมายค่ะ ปัญหาของหัวหน้าหรือผู้นำส่วนใหญ่เกิดจากความกลัวที่ถูกมองว่าขาดความสามารถ แต่จริงๆแล้วการไม่ยอมรับความผิดพลาด ยิ่งทำให้ดูแย่ไปกว่านั้นอีกนะคะ การที่ผู้นำก้าวออกมาและยอมรับความผิด จะสร้างความเชื่อใจ และทำให้คุณกลายเป็นผู้นำที่มีชีวิตจิตใจ มีเลือดมีเนื้อมากยิ่งขึ้นในสายตาของทีมงานค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดค่ะ ความผิดพลาดเมื่อเกิดขึ้นแล้วจงระวังอย่าให้เกิดซ้ำค่ะ เพราะความผิดที่เกิดซ้ำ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 มันไม่ใช่ความผิดพลาดนะคะ แต่มันคือการตัดสินใจของคุณค่ะ ผู้นำที่ดีมักมีความสามารถในการบริหารความเสี่ยง การทดลองของใหม่ หยิบฉวยโอกาส มองหาความเป็นไปได้ในเรื่องที่จำกัดเสมอ และผู้นำที่ดีที่สุดค่ะ จะเรียนรู้จากความผิดพลาดตลอดเส้นทาง ความผิดพลาดคือครูที่ดีนะคะ และเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ ประเด็นที่สามนะคะ เปิดโอกาสให้ลูกทีมเรียนรู้จากบทเรียนความผิดพลาดของเราค่ะ จงใช้ช่วงเวลาแห่งความผิดพลาด ถอดบทเรียนให้กับทีมงาน แต่ไม่ใช่กับความผิดพลาดนะคะ ให้เรียนรู้จากสิ่งที่คุณเรียนรู้จากประสบการณ์การผิดพลาดนั้นๆค่ะ เพราะผู้นำที่เป็นเลิศก็เป็นครูที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ และประเด็นสุดท้ายนะคะ จงใช้ความผิดพลาดเรียนรู้และผลักดันตนเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ความสำเร็จมีความเชื่อมโยงเสมอการพัฒนาตนเองค่ะ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จจะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ การทำผิด ล้มเหลว แต่เราต้องไม่ล้มเลิกค่ะ เรียนรู้โดยใช้ความล้มเหลว คือการก้าวกระโดดจากความล้มเหลวในอดีตค่ะ เราจะไม่ลืมความผิดพลาดนะคะ แต่เราจะไม่จมอยู่กับมันค่ะ หรือปล่อยให้มันกดดันให้เราแย่ยิ่งลงไปอีก ในทางกลับกันนะคะ ในฐานะของการเป็นผู้นำค่ะ เราต้องเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามมันไปให้ได้นะคะ แล้วทำไมผู้นำจึงควรจะต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองล่ะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ มันก่อให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อใจค่ะ สิ่งที่ลูกทีมส่วนใหญ่มองหาจากผู้นำไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบนะคะ หากเป็นความใส่ใจและความสร้างสรรค์ค่ะ การได้เห็นผู้นำของตัวเองยอมรับความผิดพลาด มีการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจ และความโปร่งใสในบรรยากาศของการทำงานร่วมกันค่ะ มันยังสร้างให้เกิดความมั่นใจในการสร้างความคิดริเริ่ม ความคิดนอกกรอบของทีมงานด้วยนะคะ เรื่องที่สองนะคะ การที่ผู้นำยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งของทีมงาน และช่วยสร้างความร่วมไม้ร่วมมือในการรับผิดชอบของทีมด้วยค่ะ เวลาที่ผู้นำกล้ายืนขึ้นและยอมรับความผิดพลาด เป็นโอกาสในการสร้างความชัดเจน และโอกาสในการสร้างเสริมความรู้สึกร่วมรับผิดชอบค่ะ ส่งผลให้ทีมงานของเรานะคะ ให้คุณค่าและเห็นความสำคัญของการที่มีผู้คอยช่วยเหลือ หรือคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะ ประโยชน์เรื่องที่สามนะคะ ก็คือการเป็นต้นแบบที่ดีค่ะ การยอมรับความผิดพลาดของผู้นำ เป็นพฤติกรรมตัวอย่าง เป็นสัญลักษณ์ที่ดีที่ส่งให้กับทีมงานว่าองค์กรเปิดโอกาสให้เราสามารถล้มเหลวได้ ไม่ต้องกลัวการตัดสินใจ เป็นการส่งเสริมในสิ่งที่เราเรียกว่า empower ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และเป็นการสร้างเสริมวัฒนธรรมการเรียนรู้ไปด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ และประโยชน์เรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับวัฒนธรรมองค์กรค่ะ การที่ผู้นำลุกขึ้นมาแล้วกล้าแสดงออกรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของตัวเอง เป็นการสร้างเสริมวัฒนธรรมแห่งความเชื่อใจนะคะ อย่างที่ได้เล่ามาตลอดว่าเมื่อผู้นำลุกขึ้นยืดอกรับความผิด เป็นโอกาสในการสร้างความเคารพ ความให้เกียรติ และความเป็นแบบอย่างค่ะ สำคัญที่สุดคือเป็นการสร้างวัฒนธรรมแห่งความเชื่อใจค่ะ องค์กรที่ส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความเชื่อใจ จะพัฒนาให้ทีมงานมีจิตวิญญาณของการเป็นเจ้าของหรือที่เราเรียกว่า entrepreneurship สร้างสรรค์นวัตกรรมและเรื่องใหม่ๆค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความโปร่งใสในองค์กร ความเชื่อมโยง และชัดเจนในมุมมองความคิด สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการสร้างเสริมให้ทีมงานเชื่อมั่นต่ออนาคตขององค์กรนะคะ และนั่นคือประโยชน์ของการที่ผู้นำกล้าที่จะยอมรับความผิดของตนเองค่ะ ถึงตอนนี้แล้วท่านผู้ฟังคงจะเห็นถึงประโยชน์นะคะ ที่ผู้นำควรจะต้องลุกขึ้นมาแสดงความกล้าหาญในการที่จะยอมรับถึงความผิดพลาดบางอย่างที่เกิดขึ้นจากเรา และเราควรจะทำยังไงล่ะคะ เพื่อที่จะให้การเปิดเผยหรือการแสดงออกนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ จงเป็นคนแรกที่เป็นคนสื่อสารถึงข้อมูลเหล่านั้นค่ะ อย่าปล่อยให้มีคนมาเล่าแทนเรานะคะ เรื่องที่สองค่ะ ให้ความชัดเจนกระจ่างในระดับความรุนแรงของปัญหาค่ะ เพื่อให้ทีมงานของเราได้เห็นภาพนะคะ ได้เห็นถึงความรับผิดชอบที่คุณมีต่อความผิดพลาดนั้นๆค่ะ บางครั้งอาจจะมีมากกว่าที่เป็นจริงก็ได้ แต่ก็ดีกว่าให้คนที่เขาอยู่กับเราหรือลูกทีมของเราเนี่ยรู้สึกว่าเราปิดบังนะคะ เรื่องที่สามค่ะ รับผิดชอบต่อความผิดนั้นแม้ว่าในบางครั้งปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวคุณค่ะ ประโยคสั้นๆที่ต้องจำไว้นะคะ หากคุณคือหัวหน้า ความรับผิดชอบเป็นของคุณนะคะ เรื่องที่สี่ค่ะ หาทางออก วิเคราะห์ปัญหาให้เหมาะสม ให้สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ เพราะนอกเหนือจากการยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ความทุ่มเทในการแก้ไขวิเคราะห์ปัญหาอย่างเต็มกำลังเป็นอีกเรื่องที่สำคัญค่ะ และอย่าลืมนะคะ อีกสิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าลืมการสื่อสารกับทีมงาน ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้ทุกคนเกิดความมั่นใจว่าคุณกำลังทำการแก้ไขความผิดพลาดนั้นๆค่ะ เรื่องที่ห้าที่คุณควรทำนะคะ ก็คือหาข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมงานค่ะ อย่าปล่อยให้ความกลัวเสียหน้า เก็บกักปัญหาไว้กับตัวคุณเองนะคะ หรือความรับผิดชอบ ทำให้คุณคิดว่าคุณต้องแก้ปัญหาด้วยตนเองตลอดไปค่ะ แสวงหาความช่วยเหลือ ความคิดเห็น เปิดรับข้อมูล นอกจากคุณจะได้ทางออกแล้ว ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงภาวะของความเป็นผู้นำของคุณนะคะ ที่ไม่ปกปิดสิ่งที่ไม่รู้ หรือปกปิด blind spot ของคุณค่ะ เรื่องที่หกค่ะ ติดตามแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน และแก้ปัญหาให้จบ และเรื่องสุดท้ายนะคะ มองการแก้ไขไปที่ระบบ ไม่ใช่แก้ที่ปัญหาเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะหลายครั้งปัญหาเป็นเพียงปลายเหตุ เมื่อแก้ไขปัญหานี้ก็อาจจะเกิดปัญหาอื่นตามมา ดังนั้น ในฐานะของความเป็นผู้นำ จึงต้องมองความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และแก้ไขให้ครบถ้วนในระบบที่ควรจะเป็นนะคะ ถึงตอนนี้แล้ว ท่านผู้ฟังคงเห็นแล้วนะคะ ว่าความกล้าหาญในการยอมรับความผิดพลาดของผู้นำ จะช่วยสร้างเรื่องดีๆ โดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมขององค์กรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแห่งความเชื่อใจ วัฒนธรรมแห่งความโปร่งใส วัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ วัฒนธรรมแห่งการรับผิดชอบ และวัฒนธรรมแห่งการทำงานร่วมกันค่ะ และนั่นก็คงเป็นสิ่งที่ผู้นำในองค์กรทุกคนควรจะต้องให้ความสำคัญนะคะ เพราะไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอน ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ วันนี้กาแฟหมดแก้วซะแล้วค่ะ กลับมาติดตาม A Cup of Culture ได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับพี่ชูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.